สวัสดีค่ะ พบกับสองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel มาเบิ่งเด็กหน่อย ไม่ได้ไปโรงเรียนนั่งเล่นอยู่คนเดียวนะคะสวัสดีค่ะพี่น้องพิมพ์สวัสดีค่ะเฮ็ดอีหยังจ้า
แบ่งของฉันหน่อย
เล่นของเฮ็ดหน่อยเฮ็ดอีหยังจ้าระวังนะจ้าระวังมดกัดตูดนะจ้านะจ้า
นี่ค่ะปั่นปั่นปั่น
อุ้ยซ่อนนี่ยังมาหลายแท่นไปเอาซ่อนไปลักซ่อนแม่มาได้เหม็นบ่สามคันสี่คันปุ่นถวยน้อยงุ้มตอนหมดอยู่แต่เอามาดูเขาห่มดูถวยน้อย
บ่ เอา ดากแร่มันต้องคอยอุ่น
ตากแดดค่อยอุ่น ตากแดดจังค่อยอุ่น
โอ้อุ่นดีอุ่นดีอุ่นดี
ตากแดดจังค่อยอุ่น ฮ้อนบ่ปะที่นี่
อ่อนอุ่นดี แต่ถ้ามีปูอยู่ใสนี่ปูอยู่ใส อยู่นี่นิ้วกลางอยู่ใสนิ้วกลาง
นิ้วซี่นิ้วซี่นิ้วซี่
นิ้วชี้อยู่ใสนิ้วชี้อยู่ใส
อยู่นี่ นิ้วกลางอยู่ใสนิ้วกลางอยู่ใส
นิ้ วกลางอยู่ใสนิ้วกลางอยู่ใส
นิ้วนางอยู่ใสนิ้วนางอยู่ใส
นิ้วนางอยู่ใสนิ้วนางอยู่ใส
อยู่นี่นิ้วก้อยอยู่ใสนิ้วก้อย
นิ้วก้อยอยู่ใสนิ้วก้อยอยู่ใส
อยู่ใส
อยู่นี่ ที่การนางก้อย ที่เป็น
นางวาดรูปตามนางจินตนาการ
ที่
เป็นรูปอะไรคะ วาดรูปอะไรเนี่ย
อันนี้คือเจ้าหญิง
โอ้มีชุดเจ้าหญิงด้วย
ข้างหลังแล้วก็เป็นเจ้าหญิงที่หยัง
นางทำตามจินตนาการของนาง
เจ้าหญิงอันนี้เจ้าหญิงอีหยังบลู
นางก็เล่นอยู่คนเดียวงอมแงมงอมแงมอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย ยังดีมีขี้ดอนขี้ดินให้นางเล่นอยู่
ชุดเจ้ากับ ที่การหนังกัน ที่การหนังกัน
ไปละวาดมองนึงแล้วก็ไปอีกมองนึง
เรื่อง ที่การหนังกัน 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 ที่แกยังเกิด ที่แกยังเกิด ที่แกยังเกิด
ไปย่างเล่นทงนะปะ
โอเคโอเค
นางพอนี่
ขอว่างกันไหมคะ
ไปใส่รองเท้าลูกปะ ไปแล้วนางไปใส่รองเท้า
เอาไปจับมันนั้นมา
เอามาด้วย ใส่ให้ถูกทางด้วย เก่งจังเลยวิ่งเก่งจังเลย ไปไหนไปทุ่งนากัน ไปดูตุ๊บเท่งไป ไปแล้วนางวิ่งไปแล้วพี่เนาะ นางวิ่งไปแล้ว นางเก่งที่สุดเลย ไม่มีใครเก่งเท่านางเลย ไป หนึ่งสองสามปิด นางเก่งจริงๆ ไก่วิ่งกระจายเลยจ้ะไก่วิ่งหนีกระจายเลย ไก่วิ่งหนีกระจายเลยนะนางวิ่งทีเดียวอ่ะ ไก่วิ่งกระจายกระจุยไปเลยนะจ๊ะ นู่นไปไงแฮมให้ข้าวไก่อยู่นู่น ไป เออเฮอเออเฮอเออเฮอ เออเฮอเออเฮอ เออเฮอเฮอเฮอ นู่นไงตุ๊บเท่งแม่ลาบอยู่นู่น
แม่ผ้ามือไหนพี่อยากได้ผมแม่ผ้ามือไหนถ้าพี่อยากได้ผมนะสั่นสั่นแบบนี้
โอ้ยกะไว้ด้วยลูกเดี๋ยว ไปโรงเรียนก็ได้ตัดสั้นแล้วใหญ่ขึ้นเป็นสาวค่อยไว้ผมยาวตัวลูก โอเคบ่ นางบอกว่านางอยากได้ผมยาวนะพี่น้องเอ้ย นิดหน่อยตัวซ้ำนี่ สิ่งที่นางขาดไม่ได้ก็คือผ้าเขียว ตั้งแต่เกิดมานางก็ใช้ผ้าสีเขียวผืนนี้จนตอนนี้อายุ4 ขวบ กับ1 เดือน4 ขวบ 1 เดือนแล้ว นางก็ยังใช้ผ้าผืนนี้อยู่นะคะ
อยากใส่รอบมันจักรจี้
นู่นตุ๊บเท่งเห็นไหม นู่น ตุ๊บเท่งตุ๊บเท่งตุ๊บเท่งอยู่ไกลๆนู่น
เห็นขวบปานเลย โอเคไปใส่อ่ะ
ตุ๊บเท่งอยู่นู่น
นี่ครับเบิ้งน้ำพิงก่อน
นู่นนู่นไปร่มไม้นู่น
เบิ้งน้ำพิงก่อน
ดึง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  ตอนนี้อยู่หน้าบ้านตะกิ้ง นางมาวิ่งเล่น นู่นตุ๊บเท่งมาอยู่นู่นแม่หลาบต้อยบักเสียวให้ตุ๊บเท่งกินอยู่คน
ย่างให้ไวไว้ก่อน
ย่างให้ไว้ไว้ก่อนเหรอจะย่างไปไหนลูก ถ้าตุ๊บเท่งอยู่นี่ล่ะลูก ถ้าตุ๊บเท่งอยู่นี่ก็ได้ลูกเดี๋ยวมันก็มา อุ้ย แม่ก็แก่แล้วแม่ก็วิ่งสู่น้องพิมพ์บ่ได้แล้ว แม่แก่แล้วแม่ก็วิ่งสู่อีหลาบ่ได้ด้วยลูก อีหลาก็วิ่งเก่งละ
วิ่งแข่งกันบ่
มาหนึ่งสองสามโอ้ย แม่ก็สู้น้องพิมพ์บ่ได้คือเก่า โอ้
แรงตับแรงน้ำกันบ่ แรงน้ำกันบ่
ตอนนี้วิ่งแข่งกัน <laughs> ใครจะเข้าเส้นชัยก่อนอ้ายกล่องสั้นนี่นะพี่น้องเพราะว่าวิ่งแข่งกันกับน้องพิมพ์ วิ่งวิ่งวิ่งหยุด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  น้องพิมพ์ชนะ
น้องพิมพ์ชนะ
เออน้องพิมพ์คือเก่งใช่ปะคือชนะวะ
ไม่ว่าแพ้
โอ้
วิ่งอีก
แม่ก็แก่แล้วเนาะเง
วิ่งวิ่งเชียร์กันบ่
โอ้ยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
วิ่งเชียร์กันบ่
มา หนึ่งสอง
พี่เขาเชียร์ซ้าย
โอ้ยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
พี่เขาเชียร์ซ้าย
วัวตะไหมร้องบอ โอ้ย เมียเมียพี่น้องเอ้ยเบิ่งหน้าตาคนเมีย เบิ่งหน้าตาคนเมียอ่ะหน้าตาคนเมีย
วิ่งเชียร์กันบ่วิ่งเชียร์กันบ่
วิ่งไปหยังลูกแม่เมียแล้วแม่เฒ่าแล้ว อีหลาเป็นเด็กน้อยอยู่อีหลากะแล่นหันด้วย
น้องพี่หายหูน้องพี่ไม่ได้นะคะว่าน้องพี่วิ่งเร็ว
หนึ่งสองสาม ฮะ
มาแค่กันบ่
เดี๋ยวเมียเศร้าเมียกัน พุ่น มีเงี้ยลาบ ห้องเอิ้นมา อู้เมียเมียเมีย
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
ดมยาดมแป๊บ
น้องพี่เมื่อย
โอ้ยาดมแม่ขึ้นมา
น้องพี่กับเมื่อย
ชื่นใจปะ
ชื่นใจ อุ้ยยังได้เท้า
อ่ะให้ดมให้ดมอ่ะดมยาอันนี้ นักวิ่ง <laughs> ต้องดมยา
ภาพไปวิ่งแข่งกันบ่
โอ้ยแม่ดมยาละลูกนี่ โอ้ย
ภาพไปยาแข่งกันบ่
เดินเร็วอ่ะ
ยังแค่กัน
หนึ่งสองสาม อันนั้นเขาเรียกวิ่งด้วยนั่นน่ะ เดินเขาต้องเดินอย่างนี้ เดินแข่งกันแดงแดงแดงมาเดินในร่มมา แดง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 พี่ แดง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 เดินถอยหลังแข่งกัน เดินถอยหลังแข่งกันใครจะชนะ เอียงนะ <laughs> นี่แม่โกหก เออแม่เมีย เดี๋ยวให้แม่นั่งพักแป๊บก่อน
น้องพิง
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วฝนตก นู่นกุ๊กไก่ออกหากิน
หากินอะไรเนี่ย
ออกหากิน หญ้า
เนี่ยอันนี้มันคือฟาร์มนะ
ฟางเหรอ
ฟาร์ม
ฟาง
โอ้ยได้ไปกินฟาร์มได้ยังไง แม่ค่ะได้กินหนังอ่ะ
ไก่เคียกิน แมงกินมอด
เสีย
มึงไอโชคพูนไอโชคเห็นบ่พูนไอโชค
กินไหม โจ้เสีย
อันนี้ ยังดึงดงหมาเลียนน้ำกลนดองดอง
หมา
<laughs> หมาเลียนน้ำกลนไอโชคดองดองนี่
หมาหนังอ่ะหมาชื่อว่าหยัง
หมาซื้อบักขาว
มะขาวติ มะขาวไต
โอ้ยเมีย
มะขาวไม่ปลาติ
เออ เมื่อยปะ
โมเมนไอโชคพ่อใหญ่กา
โอ้ยหมาไอโชคก็ซื้อขาวหมาไงกาก็ซื้อขาว พุ่นใหญ่ๆงัวมาอยู่พุ่น เอ้ยเอางัวมาพอกันเงี้ยหลับแล้วอ๋อสองตน ดิงดิงดังดิงดิงดองดอง
ไก่มันเชียหยังอ่ะ
ดิงดิง ไก่นางถามว่าไก่เขี่ยหาอะไรไก่เขี่ยหาเนาะแมงนะคะ ไก่หากินตอนเย็น
เนี่ยก็
เวลานี้ 4 โมงกว่านะคะพาเด็กน้อยออกมาวิ่งเล่น นางวิ่งชนะแม่ไป2 รอบแล้วนะคะ นางเก่งมากเลยนางอะ เมื่อหลังเสียวขาตั้งกล้องมาให้เบิ้งเด้อพี่น้องสิได้เล่นแข่งกันอย่างจริงๆจังๆเลย
จริงๆจัง
แมน
น้องพิมพ์เป็นโอเด้ แม่พาเป็นเอ็ก
<laughs>
อันนี้มันคือโอ
โอ้ยัง
โอก็เป็นวงกลมอันนี้มันคือ X X กับ X ก็เป็นสต็อป
เอาเอ็กยังก็จะเป็น stop stop กับ S ดัว S
แม่พาเป็น X
ใช่
แล้ว O ดิ
O เหรอ S ก็ส O ก็โอเค
โอเค
S ก็มี
เนี่ย
start stop เอา stop หรือสตาร์ท
เป็น XO ไหม
อ๋อ XO เหรอ
ลิน XO แม่พาเป็น X น้องพิมพ์เป็น O
จ้านางจัดแจง แข่งขัน
แม่ภาพเป็น XO น้องพิมพ์มาแล้ว
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆรถผู้ใดมา งั้นผู้ใดมาล่ะ พี่หยังจำได้ปะ พี่อะไรจำได้ไหม
น้องพิมพ์เป็นหมาพันธุ์สีม่วงแม่พาเป็นหมาพันธุ์สีชมพู
ดูทุ่งนาหน้าแล้ง งามบ่
สาม
เด้อพี่น้องนั่นมีแตะปลาเด่น ตาเต็นทงน้าทงน้าน่ะ
อ้าว นี่หยังไปหาผู้ใดอ่ะ
หน้าแรง เสียงเด็กน้อย เสียงเด็กน้อยกรอยใจ
แม่ภาพ
เสียงเด็กน้อยกรอยใจ
แม่ภาพพ่อใหญ่พ่อใหญ่
ฮะ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่
พ่อใหญ่หยัง
พ่อใหญ่ไหมแม่เขามีลูกสองตัวติ
แม่นงัวใหญ่ไหมมีลูกสองตัว
แล้วมัวนิ่งเด้
งัวหนึ่งกะ ลูกมันตายแล้วเพราะมันเป็นโรควัวเป็นโรค
แล้วมัวอีกอัน หนึ่งเด้
อีกกันหนึ่งอยู่ใส
อันคือชื่อว่ามัวสองตัวไหมแล้วก็สามตัว
สามตัวจ้า อ้าว
อันนี้มันคือ
สำหรับคลิปน
กลัวอันี้นี้มันคือมัว
ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สองเถาเอคลิป
นี่แม่อันนี้ลูกมัว
Channel ด้วยนะคะ หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะบ๊ายบาย